ขอส่งสำเนียงจากเสียงดีเจชุมชน ขอบคุณมากล้นทุกคนที่ฟังรายการดีเจเสียงหวานบริการรับใช้ทุกคน จะร่ำรวยยากจนทุกคนฟังแล้วสุขใจ แฟนแฟนไกลไกลชาวไร่ชาวสวนชาวนาพี่ป้านาอาเชิญมารับความสุขใจ หนุ่มสาวชาวเลอย่ามัวลังเล อยู่ใหญ่ ดีเจจัดให้ ไม่เคยคิดขัดใจเลย ลืมลืมกันแล้วหรือยังเคยส่งเสียงดังฟังแล้วอย่าลืมชมเชยพ่อค้าแม่ขายให้โทรมาเช่นเคยหนุ่มสาวโรงงานอย่าเฉยโทรได้เลยดีเจยังคอยขอฝากเสียงไปให้กับมิตรเพลงชุมชน อย่าเอ่ยปากบ่นจนใจเวลามีน้อยพรุ่งนี้ฟังต่ออย่าลืมโทรมายังคอยแฟนเพลงอย่าปล่อยให้เงาหงอยเห็นหน้าไม่คนเดียว ลืมลืมกันแล้วหรือยังเคยส่งเสียงดังฟังแล้วอย่าลืมชมเชยพ่อค้าแม่ขายให้โทรมาเช่นเคยหนุ่มสาวโรงงานอย่าเฉยโทรได้เลยดีเจยังคอยขอฝากเสียงไปให้กับมิตรเพลงชุมชน อย่าเอ่ยปากบ่นจนใจเวลามีน้อยพรุ่งนี้ฟังต่ออย่าลืมโทรมายังคอยแฟนเพลงอย่าปล่อยให้เงาหงอยเห็นหน้าไม่คนเดียว ขอส่งสำเนียงจากเสียงดีเจชุมชน ขอบคุณมากล้นทุกคนที่ฟังรายการดีเจเสียงหวานบริการรับใช้ทุกคน จะร่ำรวยยากจนทุกคนฟังแล้วสุขใจ แฟนแฟนไกลไกลชาวไร่ชาวสวนชาวนาที่ป
กฎหมายทั้งปวง จะธำรงความยุติธรรมและความถูกต้องเที่ยงตรง หรือจะธำรงความศักดิ์สิทธิ์และเต็มเปี่ยมอยู่ได้หรือไม่เพียงไรนั้น ขึ้นอยู่กับการใช้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสวัสดีครับแฟนๆรายการทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนของสภาทนายความจังหวัดชัยนาทในรายการกฎหมายใกล้ตัว ซึ่งท่านก็สามารถติดตามได้เป็นประจำจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ผมอาจารย์เดชาอนุสิทธกุล แล้วก็จะมามาเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย ที่น่าสนใจนำมาฝากกันเป็นประจำใครจะสอบถามปัญหากฎหมาย ใช้สายหน้าไมค์ได้ ถ้าจะให้ดีใช้เบอร์โทรพื้นฐานทางบ้าน ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ สี่ อยู่ใต้จออยู่เป็นตัววิ่งอยู่ใต้จอ นะครับ หรือจะโทรเข้ามามือถือก็ได้แต่ใจดี โทร โทรโทรมือพื้นฐานทางบ้าน ถ้าจะสอบถามปัญหากฎหมายหรือพูดคุยนะครับ ก็ยินดีนะครับเดี๋ยวจะเข้าลิงก์เข้าไปในรายการได้นะครับ และนี่คือรายการกฎหมายใกล้ตัวครับ
我怎么这么好？
วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน นะที่มาแสดงความคิดเห็น นะที่ผมโพสต์ไปเป็นกำลังแรงใจเป็นอย่างมากขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
I love you.
I love you เลย <laughs> นะครับ ส่วนใครจะปรึกษาปัญหากฎหมายโทรได้เลยตามเบอร์โทรใต้จอที่เป็นตัววิ่งอยู่ เบอร์มือถือเบอร์ไลน์อยากจะเสียเงินน้อยๆ <laughs> โทรฟรีไม่เสียตังก็ใช้ ไลน์ ไอ ดี นะหรือใช้ Messenger แล้วก็ขอบอกกับ เอฟ ซี ว่าการตอบปัญหากฎหมายของผมนั้นจะไม่ใช้วิธีการพิมพ์ตอบ มันช้า <laughs> เข้าใจไหมว่ามันช้า นะครับไม่ใช่อะไรหรอก พิมพ์กันไปพิมพ์กันมาแล้วผมก็ ตาหูไม่ค่อยดี <laughs> นะครับ วันนั้นคุยโทรไวกว่าโทรคุยไวกว่า นะแล้วก็มีช่องทาง Messenger โทรฟรีอยู่แล้ว ไลน์โทรฟรีอยู่แล้วชะไหนจึงไม่โทรมา <laughs> จะให้ผมพิมพ์ตอบนี่คงไม่ได้นะครับเพราะมันเสียเวลานะครับแล้วก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น นะครับอ้าวทักทาย เอฟ ซี คุณน้อยมโนทนสวัสดีขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับเป็นขวัญกำลังใจเพราะรายการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนของสภาทนายความจังหวัดชัยนาทนั้นมีแฟนคลับเยอะมาก <laughs> ส่วนใหญ่จะพูดอยู่คนเดียวนะ ก็เหมือนว่ามันบันทึกเทปรายการนะครับดูไปดูไม่รู้พูดไปก่อน นะอย่างน้อยจะเป็นประโยชน์ในอนาคตเมื่อมาดูภายหลัง เมื่อเรื่องมันตรงกับ ความรู้ที่เผยแพร่ไปนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับอีตอนไลฟ์สดก็ไม่ได้มาดูไม่รู้จักผมหรอกแต่พอมีปัญหาก็ดีความตรงกับเรื่องที่ออกอากาศแต่มันเป็นเทปแขวนไว้อยู่ใน YouTube เจอตรงเผงเลยโทรมาหารู้จากจาก YouTube เออผมก็เลยมีกำลังใจว่าไอ้สิ่งที่พูดไปไม่เปล่าประโยชน์ <laughs> มันยังมีประโยชน์สำหรับบางท่านแม้แต่เพียงไม่กี่คนก็ยังดีดีกว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ท่านนิพนธ์สวัสดีครับขอบคุณท่านทนายนิพนธ์ด้วยนะครับนี่มาจากสุขสนทนานะครับของ ของสภาทนายความจังหวัดนนทบุรีเนี่ยพรุ่งนี้จะมีสุขสนทนา ประเด็นจะพูดเรื่องคดีกลุ่ม นะครับรายการ สุขสนทนานี่ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งวิชาชีพทนายความด้วยกันนะครับแล้วก็ประชาชนคนทั่วไปด้วย มาได้พบเห็นได้ยินได้ฟังทนายความนะที่มีความรู้ความสามารถที่ทางทีมงานของท่านจักรพลเนี่ยสรรหาเชิญมาพูดคุยกันนะอย่างที่แล้วก็ท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดเนี่ยทนายดังเส้นทางสู่ทนายดังเป็นอย่างไรได้เห็นตัวตนของท่านทนายเกิดผลว่าเป็นอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ติดตามได้นะครับสุขสนทนาพรุ่งนี้หนึ่งทุ่ม ซึ่งโครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนของสภาทนายความจังหวัดชัยนาทก็หลีกทางให้สำหรับวันศุกร์ <laughs> เพราะส่วนใหญ่ผมจะไปแจมอยู่ด้วยนะ นะครับ ก็ขอบคุณทาง ท่านจักรพลนะครับประธานสภาทนายความจังหวัดชัยนาทด้วยที่ให้เกียรติไปร่วมรายการบ่อยครั้งมากขอบคุณท่านนิพนธ์ด้วยนะครับท่านนิพนธ์บอกว่าชัยนาทอากาศดีไหมครับทางราชบุรีอากาศดีครับตอนนี้อากาศดีแล้วครับ อากาศเย็นสบายนะแดดแต่แดดไม่มี <laughs> มันครึ้มครึ้มเหมือนจะตกแต่ไม่ตกนะ บรรยากาศน่านอนแต่ละเกินวันนี้ก็นอนแอบนอนกลางวัน ทำบุญเข้าพรรษาเสร็จนะครับว่าจะมาพักสักงีบหนึ่งมายาวเลยนะครับนอนหลับสบายเลย <laughs> ขอบคุณนะครับท่านนิพนธ์ครับที่ท่านทนายนิพนธ์ด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาทักทายเป็นขวัญกำลังใจกันนะใครจะทักมาหรือโทรมาได้นะครับ อ่ะเข้าเรื่องเลยจะได้ไม่ยาววันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งคือตอนที่หกแหละโฉนดเจ้าของรวมเจ้าหนี้ยึดทั้งแปลงได้ปะ นะซึ่งมันมีประเด็นสำคัญก็คือว่ามันมีฎีกาทับฎีกา แต่เท่าที่ผมวิเคราะห์แยกแยะ <laughs> คำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยธงมันเหมือนกลับฎีกา นะหรือมันไม่ตรงกันบางทีก็แนวเดียวกันเนี่ยแต่ถ้าไปดูในรายละเอียด ในคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับเต็มนั้นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่ว่าฎีกาทับฎีกานะเดินแนวฎีกาเดิมเนี่ยไอ้เท็จจริงข้อเท็จจริงในรายละเอียดมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ นะมันก็น่าจะเป็นประโยชน์นะต่อคดีความที่มีลักษณะแบบนี้อีกในอนาคต นะว่าถ้าเกิดไอ้ข้อเท็จจริงมันไม่เข้ากับฎีกาไหนเนี่ย ก็น่าจะเป็นประเด็นที่นำขึ้นสู่ศาลสูงได้อีก นะเพราะว่าฎีกาเนี้ย แนวเนี้ยแนวสุดสุดสุดท้ายเนี่ยก็ยังผมว่ามันยังไม่นิ่งอะนะ นะถ้าข้อเท็จจริงแตกต่างแล้วการสืบพยานหลักฐานชัดเจน ชัดเจนฟังได้มีน้ำหนัก มันก็จะมีธงกลับฎีกาเดิมอีก <laughs> อันนี้น่าสนใจเพราะเดี๋ยวนี้มันมี ลูกหนี้นะครับที่ถูกบังคับคดียึดทรัพย์ขายทอดตลาดเนี่ยปรากฏว่าเป็นเจ้าของร่วม นะเป็นพี่เป็นน้องรับมรดกมาชื่อร่วมกัน นะครับ แล้วปรากฏว่าพี่น้องมีมีหนี้มีสินถูกฟ้องบังคับคดี เจ้าหนี้เลยยึดทั้งแปลงเลยโดยเฉพาะโฉนดที่ดิน แต่คนที่ไม่ได้กู้ด้วยไม่ได้เป็นลูกหนี้ด้วยก็เดือดร้อนเพราะถูกยึดที่ขายทอดตลาด ประเด็นคือเราทำยังไง นะมันมีทั้งกรณีที่ศาลสั่งยึดทั้งแปลง บางกรณีก็สั่งไม่ยึดนะไปร้องร้องปล่อยทรัพย์ศาลก็ปล่อย มันก็ขึ้นกับข้อเท็จจริงแล้วถ้าศาลไม่ปล่อยทรัพย์ล่ะยืนยันขายทอดตลาดต่อไป เราในฐานะเป็นเจ้าของรวมในโฉนดที่ดินซึ่งเราไม่รู้อิโนอิเนอะไรเลย <laughs> โดนขายทอดตลาดไปกับเขาด้วยเราต้องทำอย่างไร ฟังตอนจบพรุ่งนี้ วันนี้ตอนที่หกพรุ่งนี้ตอนจบและสิบโมงเช้าเป็นตอนจบพรุ่งนี้ที่สวทชัยนาท เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะแล้วจากนั้นก็จะเป็นเรื่องดังเรื่องกำลังดราม่าฮะเล่นกันทุกช่อง ทุกวันยังพูดถึงกันอยู่ก็คือหกลุมหนึ่ง นะบันดาลโทสะไม่ป้องกันตัวไหมนะ สมัครใจวิวาทหรือไม่ นะก็เดี๋ยวนี้มีทนายดังก็เด้อแบ่งฝ่ายแบ่งพวกไม่ได้แบ่งฝ่ายความเห็นไม่ตรงกัน <laughs> ทนายไพศาลทนายนันทชัยอย่างทนายดังนะ ทนายกระดูกเหล็กนี่ก็มีความเห็นไปอีกทางหนึ่งละ นะอัยการปรเมศไปทางหนึ่ง <laughs> มันไม่ได้ไปทางเป็นความเห็นมันเป็นความเห็นตามข้อเท็จจริงที่สรุปอ่ะ แต่ที่สุดแล้วเวลาขึ้นสู่กระบวนการพิจารณาเนี่ยมันขึ้นกับข้อเท็จจริงเป็นแบบไหนอ่ะ อ่ามันมันเข้าฎีกามันก็เรียกว่าแต่ละท่านก็อ้าง แนวฎีกาอ่านฎีกากันทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครอ่ะนะก็อ้างฎีกาว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันตรงกับฎีกานี้ตรงกับฎีกานี้ นะก็หยิบข้อเท็จจริงตรงนั้นให้มันตรงเข้าฎีกามันก็เข้า <laughs> แต่เวลาขึ้นสู่ศาลน่ะมันข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นป่ะล่ะอันนั้นมันขึ้นกับใครอ่ะขึ้นกับทนายความไง ขึ้นกับอัยการไงไอ้คนนอกสำนวนที่วิจารณ์ไม่ได้เอาเอาข้อจริงเข้าสู่สำนวน มันวิจารณ์ไปก็วิจารณ์ไปนะแต่อาจจะไม่ใช่อย่างที่วิจารณ์หรอก เพราะที่สุดแล้วมันขึ้นกับทนายความในคดี กับอัยการในคดีหรือตำรวจพนักงานสอบสวนในคดี ว่าได้เอาข้อเท็จจริงเข้าสู่สำนวนเพียงใด มันเป็นไปตามข่าวตามคลิปไหม อย่างล่าสุดเนี่ยผู้กองอดีต ว่าอะไรอดีตเนาะอดีตผู้กองโจ้อะไรเนี่ยที่นครสวรรค์เนี่ย ไม่ใช่ผู้กำกับผู้กำกับที่ไม่ผู้กอง โอ้ผู้กำกับอะไรนะ ใช่ไหมพอออกมาก็กลายเป็นปฏิบัติตามหน้าที่เนี่ยวันนี้ก็มีข่าวลงอภิพากษ์วิจารณ์กันละเห็นไหมมันก็ไม่ตรงอย่างที่เราเห็นตามคลิป นะเพราะว่าคดีนี้มันมีการตาย ในขณะที่อยู่ใน อยู่ในการควบคุมของพนักงานของรัฐ นะครับมันก็ต้องมีการพิสูจน์ชันสูตรศพ นะเมื่อชันสูตรศพมันก็ต้องมีการไต่สวน นะไต่สวนนะทางตำรวจอัยการก็ต้องนำสำนวนเข้าสู่ ศาลเพื่อทำการไต่สวนผลของการชันสูตรพลิกศพผู้ตาย นะครับมันก็ออกมาเป็นไงออกทำนองว่าเป็นเรื่องของปฏิบัติตามหน้าที่ นะแต่ตาย <laughs> นะมันไม่ไปตามอย่างที่เราดราม่ากันอะนะครับก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แต่ผมก็ไม่อยากไป วิพากษ์วิจารณ์นะดูต้องมีคอมเมนต์มา อ่าหกลุมหนึ่ง ผมคิดว่าสมัครใจมากกว่านะเพราะไม่ถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวครับใช่ครับก็ความเห็นนี้ก็ถูกต้อง นี่คือความเห็นตามคลิปที่เห็น ไอ้คลิปหกลุมหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของสมัครใจอยู่บ้านก็คืออยู่ในบ้านเขามาท้าเขามาขว้าง แล้วก็คว้ามีดซุกก้น <laughs> ซอยแวงหลังรู้วิ่งออกไป นะมันก็ตัดตอนตรงนั้นนะอันเนี้ยสมัครใจอยู่บ้านละ นะครับแต่ถ้าจะมองให้มันไม่สมัครใจเป็นการป้องกัน มันก็จะมีข้อเท็จจริงมาเสริม เพราะว่าที่ต้องออกไปเพราะว่าถ้าไม่ออกไปมันก็จะเข้ามาทำร้าย แฟนที่อยู่ในบ้านซึ่งเป็นผู้หญิงเห็นไหมข้อเท็จจริงมันก็อีกอะนะครับแต่สุดท้ายอะ มันอยู่ในความเป็นจริงว่าข้อเท็จจริงมันเข้าไปสู่ศาลยังไง อย่าลืมนะครับข้อเท็จจริงแม้จะถูกนำเข้าสู่สำนวนแต่ฝ่ายตรงข้าม เขาก็ต้องมีการซักค้าน ทำลายน้ำหนัก ให้มีพิรุธข้อสงสัย นะครับ มันไม่เกิดมันซักไปซักมาแล้วมันมีไม่มีพิรุธน้ำหนักก็ไม่มี ข้อเท็จจริงอย่างที่คลิปมันก็จะไม่บังเกิดผลอย่างที่เราอยากจะให้เป็น นะว่าอันนี้ผมจึงไม่ถึงไม่อยากเอามาวิเคราะห์วิจารณ์เพราะข้อเท็จจริงอ่ะและยังมีนะว่า ยังมีข้อเท็จจริงที่ยังไม่ได้ถูกนำเสนอต่อสื่อก็มี <laughs> เขาเขาอุบเอาไว้อย่างเงี้ย